ไหวของบิ๊กป้อมกันแล้วค่ะ
ครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้นะคะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะสั่งขยายพรกฉุกเฉินต่ออีก3เดือนค่ะแล้วก็กำชับนะคะให้ดูแลในเรื่องของช่วงการเลือกตั้งเป็นกรณีพิเศษด้วยค่ะ
อือฮึ ครับโดยพลโทพัชศักดิ์ปฏิรูปานนท์ครับผู้ช่วยโฆษกรองนายกรัฐมนตรีครับเปิดเผยนะครับว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกครับได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินครับที่ห้องประชุมมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดครับโดยที่ประชุมเนี่ยยังได้ร่วมการพิจารณาเห็นชอบตามที่กอรมนภาค 4 ฮะเสนอโดยนะครับขอให้มีการปรับลดพื้นที่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีครับออกจากพื้นที่การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงตามพรกฉุกเฉินครับเนื่องจากผ่านเกณฑ์การประเมินผลนะครับและขอให้นำพรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรครับมาบังคับใช้แทนพร้อมเห็นชอบนะครับขยายเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในอีก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับยกเว้นนะฮะอำเภอศรีสาครอำเภอสุไหงโกลกอำเภอแว้งครับอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสครับยกเว้นอำเภอยะหริ่งอำเภอมายออำเภอไม้แก่นและอำเภอแม่ลานครับจังหวัดปัตตานีครับและยกเลิกระยะลานะครับยกเว้นอำเภอเบตง
ค่ะ
อำเภอกาบังออกไปอีก3เดือนนะครับ
ใช่ค่ะโดยเป็นการขยายเวลาครั้งที่ 71 แล้วนะคะเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ค่ะทั้งเรื่องของการป้องกันแล้วก็ระงับยับยั้งสถานการณ์ให้ได้นะคะอยากให้ทันท่วงทีด้วยแล้วก็มีประสิทธิภาพรวมทั้งจะเป็นประโยชน์ต่อการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะทั้งนี้พลเอกประวิตรนะคะได้มีการกำชับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะให้ทุกหน่วยประสานการปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยแล้วก็เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวนะคะของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงทั้งในและก็นอกพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่จะมีการเลือกตั้งนะคะซึ่งจะต้องมีการเตรียมการดูแลให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นกรณีพิเศษอีกด้วยค่ะ
ครับ นั่นก็เป็นเรื่อง